18 บวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ
รำมโนราบูชายัญ
เดี๋ยวหนูจะรำมโนราให้คุณแม่ดูนะคะ
รำมโนราบูชายัญเป็นการรำเดี่ยวที่มีลีลาอ่อนช้อยงดงามของนางกินรีที่มีชื่อว่า
จะรำมโนราให้คุณแม่ดูค่ะเพื่อนๆ
8 บวกนะคะ คลิปนี้นุกกี้ไม่ได้สื่อมาเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของนาฏศิลป์และวรรณคดีไทยนะคะ คลิปนี้คือเป็นการแสดงถึงความอบอุ่นของครอบครัวที่ลูกมีให้แม่เท่านั้นนะคะ ยังไงขอให้แยกแยะนิดนึงนะคะ
รำสวยไหมคะเพื่อนๆ
สวยพ่อสวยแม่ กระเทยควาย
แม่ดูสิคะ
เดี๋ยวต่อไปกูเต้น
อ๋อนี่ลูกมันเองเหรอ
ต้องปิดโทรศัพท์ถึงจะได้สนใจ
โอ้นี่ลูกกูก็มันไม่หล่อนี่หรอ
เออ ลงอีกลงอีก ลงอีกลงลง
แม่ลุกรำมโนราเร็วนี่แม่ลุกยกขา
ลงอีก
รีบแดกแล้วกูจะนอนละ
โอ้ยกูเมื่อยมากนก
นี่กุญแจห้องนอนมันเปิดประตู มันเอาออก
ยังไม่ยั่วยังไม่โมเราสู ยังไม่หลุดฝุ่นมีนู เอาให้หลุดสุดสิเออเราสู้เราสู้เข้าไป เออ
มึงลองไป
แฮ่แฮ่เออช้อนลงมาแล้วแล้วแรงอีกแรงอีกแรงอีก แรงอีก
เหี้ยช้างเยอะเลยอ่ะ
เอาอีกแรงอีกสุดสุดอย่าหยุดอย่าหยุด แรงอีกแรงอีกเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอา
แม่
แรงอีก เอามา
แม่ยัง ไม่เจ็บว่ะ หนูจะรำมโนราแม่
ลองเปิดประตู
ดูลูกก่อน มโนราต้องบินแม่ นกกระปูดกับนกแสก มโนรา แม่องค์ลงแล้ว